แล้วก็จะไปติดตัวอื่น เนาะเพราะฉะนั้น เดี๋ยวนี้เขาจะมี เขาเรียกว่าอะไรโรงงานล้างดินกรองดินให้เราอัดดินให้เลยมันจะส่งมาเป็นแผ่นอย่างเงี้ยครับ เนี่ย ส่งมาเป็นแผ่นอย่างเงี้ย เนาะแผ่นหนึ่ง10 กิโล ของกู้ภัยจะสั่งทีละ2 ตัน 2,000 กิโลเพราะว่าบ่อนี้ กวนได้800โล บ่อนี้กวนได้ประมาณ100 กว่าโล นะเราก็จะเอาดินเนี่ยเอาน้ำใส่เอาดินใส่กวนออกมาเป็นน้ำดินน้ำเหลวๆเนาะ
เกี่ยวเบนลึกลิ้นเหรอ
ทีนี้พอเราได้น้ำเหลวแล้วเราก็จะเอาน้ำเหลวเนี่ยไปเท
เกี่ยวพี่เจมอ่ะ
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้เอาใกล้ๆนี่เลย ก็ให้หอมเลยนะ มีอยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวแป๊บเดียวขอของ
อันนั้นเรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าอะไรนะ
อ้าว
ดิน
น้ำดินจะออกมาเป็นอย่างนี้ลูก
อุ้ยเหมือนขี้เปิดเลย
เห็นป่ะน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมสูตรพีบอ
เอามือแตะดูสิลูก
เอามือแตะดูได้ ล้างออกล้าง
เอามือแตะดูสิลูกไหนลองดูสิ
ดูว่าที่ครูบอกว่ามันไม่มีทรายไม่มีหินเลย
มันนิ่มไหมมันนวลไหม อีบลองแตะดูสิลูก
ล้างได้ เป็นไงเอาขยี้ดูขยี้ดูขยี้ดูว่า
ลองบิด
มันมีเม็ดหินอะไรไหม
ลองดู น่าลองไปสัมผัสดูสิ
เนียนมากเห็นไหม มันเนียนมากเพราะว่าเราจะต้องเอาหินเอาทรายออกไม่งั้นเวลาไปเผาแล้วระเบิดที่ครูบอก
ครูไปฟอกผิวได้ไหมเนี่ย
จับยี่ดู
ขายหอยกัน ที่เรา 200ครูเอาไหม
เนี่ยอยากจับของเขาแล้วก็
แลกกันไหม
ไม่จับมือไปแตะแขน
ไปละ 200เอาเปล่า ครูตีเอาน้ำ
เอาดูนะลูกนะ เราก็จะเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน อันนี้คือพิมพ์ ที่เราต้องการออกมาเป็นรูปอะไร เนาะเป็นรูปอะไรก็เอาพิมพ์นั้นสมมุติครูต้องการตัวนี้ครูก็เทก่อน เวลาเทนี่เขาจะเททีเดียวให้เต็ม เนาะถ้า เขาเรียกว่าอะไรอะเวลาผ่านไปแค่ครึ่งนาทีหรือ ถ้าเราเทปุ๊บเนี่ยแล้วเราเทอีก ตัวแรกมันก็จะดูดไปแล้ว เพราะนั้นถ้าเราเทไม่เต็มนี่มันจะ
กี้ถอย
เป็นรอยต่อเพราะนั้นเวลาเราเทไม่ใช่ว่าเทอย่างนี้นะ พอแล้ว จริงแล้วเทต้องเทให้เต็ม อย่างนี้ เนาะ เทให้เต็มอย่างนี้ นะ
ล้นเลย
เห็นไหม ตัวนี้นี่มันดูดไปแล้วเห็นไหม ถ้าเราเทต่อ ออกมาแน่นอนจะต้องเป็นรอย ต่อ เพราะนั้นเวลาเทต้องเทให้เต็มเนาะเทให้เต็มทีเดียว
เทให้เต็ม
เราอยากได้พิมพ์ตัวไหนเราก็เทเข้าไป ผมไม่เทละพอละ เนี่ยเห็นไหมที่ครูบอกอันนี้คือหมวกโมบายเพราะนั้นเราอยากได้หมวกโมบายเยอะๆเราก็ต้องทำพิมพ์เยอะๆ ครูก็จะเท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 ทีเดียว สมมติครูมีพิมพ์100ครูก็เทรอบเดียว100โต๊ะนี้ นะ วันหนึ่งได้3รอบครูก็จะได้300แต่ถ้ามีพิมพ์ใบเดียว วันละ3รอบก็ได้3ใบใช่ไหม เนาะอันนี้เป็น ครูศรีจับไหม
อืม
อ้าวดูนะครูบอกว่ามันไม่ตกตะกอนก็คือมันไม่ตกตะกอนมันจะเริ่มจับขอบแล้วอันนี้มองไม่ชัดเอาตรงนี้ เห็นไหมครับ เห็นไหมตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยมันหนาแล้วเห็นไหม มันหนาแล้วเริ่มหนาแล้วเราก็จะทิ้งไว้ สัก ไม่รู้อะแล้วแต่ของเล็กของใหญ่ ทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็จะหนาขึ้นเรื่อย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  เนาะหนาขึ้นเรื่อยๆมีตัวอย่างไหมเนี่ยเห็นไหม เอา ดูนะ พอมันหนาเสร็จแล้ว เราก็เทออก น้ำก็ไปใช้เหมือนเดิม
อ๋อ
ใช่ไหม ดูนะ ก็รอให้มันแห้งเดี๋ยวมันจะหลุดออกเอง นะ ครูบอก มันหนาเท่าเดิมมันหนาเท่ากันหมดเห็นไหม นี่คือความหนาของมันเห็นไหม เห็นไหมครับ เพราะนั้นโอ่งหรือแจกันมันก็จะหนาเท่ากันหมดใช่ไหมเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดว่าเป็นขี้โคลนบ้านเราข้างบนก็จะบางข้างล่างก็จะหนาถูกไหมแต่นี่มันจะเท่ากันหมดนะครับนี่คือคุณสมบัติของมัน ตัวนี้เราสามารถเอาไปใช้ได้อีกเพราะว่ามันยังไม่ได้เผาแต่ถ้าเผาแล้วเนี่ย เราไม่สามารถเอามาใช้ได้อีกนอกจากเอาไปทำบดเอาไปทำแกรกเอาไปทำอะไรที่ผสมในดินต่างหากเพื่อให้เกิดการพรุนตัว แต่ถ้าเป็นดินขาวอย่างนี้เนี่ยเราสามารถเอาขึ้นบ่อกวนใหม่ได้ เพราะมันยังไม่แข็ง เนาะ เห็นไหมนานแล้วนานแล้วเริ่มแล้วเริ่มหนาแล้วเนาะ ถ้าเราทิ้งไว้เราไม่เอาออกได้ไหม ได้มันก็จะหนาอย่างนี้เลยตันหมดเลย แจกันก็เหมือนกันถ้าสมมุติเราไม่เอาออก นะแจกันก็จะไม่มีรูเลยตันหมด เป็นก้อนดินออกมาเลยเป็นลูกก้อนออกมาเลย ไปเดี๋ยวเราไปนู้น ไปล้างมือ เราไปล้างมือ
เดี๋ยวพี่ปอง